น้ำยา F11 หรือน้ำยา R11 ที่ใช้ในการล้างระบบ ที่ใช้ในการล้างระบบกระบอกอัดพิเศษชุดนี้ซึ่งผมเห็นแล้วว่ามันมีประโยชน์มากกับการใช้งาน อุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการล้างระบบ 1 เราจะต้องมีเกจ 2 มีอุปกรณ์สำหรับใส่น้ำยา 3 ก็คือเราจะต้องมีวาล์วสอน เราจะเชื่อมวาล์วสอน ตรงนี้เป็นวาล์วสอนนะครับ ล้างระบบเราล้างระบบได้ทั้งสองส่วน ก็คือทั้งคอยร้อนและคอยเย็น ตู้เย็นตู้แช่ไอ้ตัวนี้มันเหมาะมากเลยนะครับมันง่ายต่อการทำงาน และอุปกรณ์ต่อไปคุณถือ อุปกรณ์ชิ้นต่อไปก็คือเราจะต้องมีไนโตรเจนเป็นตัวเป่าไล่ หลังจากเราใส่น้ำยา F11 ผมจะใส่ให้ดูนะฮะ ดูพวกคุณดูนะครับ F11 อันนี้เรามีกรวยพิเศษ กระบอกอัดตัวเนี้ยเป็นสแตนเลสสั่งทำพิเศษ ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างเป็นสแตนเลสวาล์วสอนเป็นสแตนเลสหมดกรวยก็เป็นสแตนเลสซื้อครั้งเดียวใช้ตลอดชีวิตเลยนะฮะ แล้วก็เอาน้ำยา อันนี้สมมุติว่าเราใส่ไปเรียบร้อยแล้วเอาน้ำยาเทเข้าไป มันก็กระดึบกระดึบกระดึบลงไป แต่ที่น้ำยาไม่ค่อยลงเราต้อง คายปล่อยตรงนี้ให้ลมมันออก พอลมมันออกปุ๊บน้ำยามันก็จะลงไป กระบอกอัดตรงนี้สามารถใส่น้ำยาได้ครั้งละ1 ขวด
อืมครับ
ครั้งละ1 ขวดเลย กรวยเราสามารถถอดออกได้ ถอด เมื่อถอดกรวยได้เสร็จปุ๊บเราก็ใส่ไปที่เกจนะ นี่ดูไว้เลย ใส่ที่เกจ เกจปุ๊บ คุณถือหนึ่งคนดูที่เกจนะครับ ฝั่งหนึ่ง เนี่ยต่อเข้ากระบอกอัดอีกฝั่งหนึ่งสายเส้นกลางนะฮะแล้วต่อถังไนโตรเจนไนโตรเจนเนี่ยเราจะเปิดวาล์วหัวถังที่วาล์วหัวถังอยู่ที่ 200 ถึง 250 psi อย่าให้แรงกว่านี้ ถ้าแรงกว่านี้เนี่ย pressure สูงกว่านี้จะทำให้ท่อ แล้วก็ท่อทองแดงระเบิดแตกเสียหาย ซึ่งเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ ดังนั้นในตรงนี้เราจะต้องเปิดวาล์วหัวถังอยู่ที่ ไม่เกิน 250 psi แล้วเอาเกจเป็นตัวซอยย่อย ค่อยๆเปิดเกจให้ ไนโตรเจนที่อัดมาเข้ากระบอกอัด แล้วก็วิ่งเข้าไปที่ในระบบ cap tube อยู่ที่ไหนล้างที่นั่น แต่ถ้าจะให้ดีเราทั้งล้างทั้งคอยร้อนและคอยเย็น โอเค แต่ชุดนี้ที่ตัดไว้คือเราตัดเฉพาะในส่วนของ cap tube เราค่อยๆซอยนะฮะค่อยๆเดี๋ยวเราดู ตรงนี้นะฮะ อันนี้ เห็นไหมมันเริ่มออกแล้ว เริ่มออกนะฮะเริ่มออกเป็นละอองไอออกมาเลย นี่น้ำยาออกมา น้ำยาจะเข้าไปกัด ผนัง ท่อของทองแดงต่างๆเราอย่าสูดดมนะครับ F11 หรือ R11 ซึ่งเป็นอันตราย นะ โอเค ถ้าเกิดคุณมีกระบอกอัดชุดนี้เนี่ยมันจะเริ่มร้อนแล้วไหมเริ่มร้อน เริ่มร้อน อัดไปเรื่อยๆ แล้วเราก็เอามือไป ลงมา กดปล่อยกดปล่อยนะครับ กดปล่อย แหมมันค่อยๆออกไหม อย่าสูดดมนะฮะเป็นอันตราย กดปล่อย กดปล่อย นะตัว cap tube นี่สำคัญที่สุดก็คือ ตัวนี้เป็นตัวฉีดน้ำยาให้น้ำยามันเปลี่ยนสถานะ แล้วก็ปล่อยความเย็นออกมานะครับ กดปล่อยกดปล่อยจนกว่าจะโล่งนะฮะ นะมันค่อยๆออกค่อยๆออกค่อยๆออกนะเราสังเกตด้วย นะมันไม่ใช่ออกพรวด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 มันค่อยๆออกเพราะว่ามันมีสิ่งสกปรกอยู่ในท่อด้วย จนกว่าจะมีแต่ลมออกมา ไว้เราอัดไล่ระบบประมาณสัก 15-20 นาที นะกดปล่อยกดปล่อยกดปล่อย นะเห็นไหมสังเกตไหม ออกออกหยุดหยุดออกออกหยุดหยุดนะครับขณะนี้ pressure อยู่ที่ประมาณ120 120ค่อยๆออกค่อยๆออกตัวเนี้ยเป็นอุปสรรคอันใหญ่หลวงเลยที่ทำให้ตู้เย็นตู้แช่แอร์ไม่เย็น เย็นเย็นไม่ฉ่ำไอ้ที่ cap tube ตันมันตันได้3อย่าง นะหนึ่งตันเกิดจากคราบไหม้คราบ ที่เรามีการเชื่อมตันอันที่2เกิดจากตันน้ำมันตันอันที่3เกิดจากมีอากาศอยู่ในภายในเราเรียกว่าตันชื้น โอเคการล้างระบบจึงมีความสำคัญที่สุดดังนั้นกระบอกอัดตรงนี้สามารถสั่งซื้อได้ที่ผมนะ ถ้าเกิดใครอยากรู้ก็เบอร์โทร 0840213724 0840213724 หรือจะ search หาที่ Google นะร้านชอเจริญแอร์บางปะกงนะครับโอเค